ก็น่าจะเป็นเอสหมดเลย
มันเหมือนกันนะ
ไม่เป๊ปซี่ก็โค้ก
ไม่ต้องจริงจังขนาดนั้นก็ได้มึงเล่นเกมเฉย
บิ๊กอะ
อันสุดท้ายเหลืออะไรนะ
นุ่นนี่นั่น Channel สวัสดีค่ะ พบกับช่องนุ่นนี่นั่น Channel นะคะ กลับมาอีกครั้งนะคะกับการทำ YouTube ครั้งใหม่ ซึ่งหายไปนานมากๆเลย แต่ว่าวันนี้นะคะ นุ่นไม่ได้มาคนเดียวค่ะ เพราะเราจะพาเพื่อนมาด้วย แล้วก็เริ่มรายการใหม่ที่ชื่อว่า รายการนี้นะคะ เราจะมี challenge ทั้งเกมต่างๆนะคะ มาเล่นในรายการนี้นะคะ ฝากติดตามรายการนี้ด้วยนะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 1 นะคะ ที่เราจะเริ่มทำตรงนี้ทุกคนก็เห็นกันแล้วนะคะ ก็จะมีโคคาโคล่าเอสบิ๊กโคล่าเป๊ปซี่นะคะ เป็นแบรนด์ยี่ห้อดังแล้วก็ซ้ำกันมากๆ แต่จะมีเล็กน้อยนะ ที่แบบรสชาติแตกต่างกัน เราจะมาดูนะคะ ว่าเพื่อนๆทุกคนที่เราพามาในวันนี้ จะจับรสชาติได้ไหมโดยที่เราจะให้ชิม แล้วก็จะถ่ายว่าตัวนี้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 เป็นของอะไรนะคะ ไปดูกันค่ะว่าจะถูกกันกี่คนค่ะ
แนะนำตัวครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะนุ่นนี่นั่นค่ะ
ชื่อแก้มค่ะ
ชื่อมุกค่ะ
ชื่อครีมค่ะ
ชื่อเบนเทนนะจ๊ะ
ชื่อจีน่าครับ
ปกติชอบกินน้ำอัดลมไหมครับ
ไม่ค่อยชอบกินน้ำอัดลมนะชอบกินน้ำเปล่า
กินค่ะ
ไม่ค่อยนะครับ
มีกินบ้าง แต่ว่าชอบพวกชานมมากกว่า
ไม่ชอบ ชอบกินน้ำเปล่าค่ะ
สุขภาพสุด
ชอบค่ะ
ปกติชอบกินยี่ห้อไหน
เป๊ปซี่
กินเอสค่ะ
เป๊ปซี่มั้ง ก็รู้สึกว่ามันคล้ายๆกันอะ
เลือกโค้กครับ
ก็กินแค่แบบเอสกับเป๊ปซี่อย่างนี้
เห็นเขาบอกว่าโค้กอร่อย
แล้วถ้าให้เอายี่ห้อพวกเนี้ยรวมกันแล้วมาแยกรสชาติอะจะคิดว่ายากไหม
ไม่รู้ กูไม่รู้ กูไม่รู้
คิดว่าแยกออกได้นะ มันแบบมันจะมีต่างกันนิดๆอะ
นะ
ยากเหรอ
ก็น่าจะเป็นเอสหมดเลย
พอสมควรนะ
ไม่นะคะ
แยกออกปะ
น่าจะแยกออก
แยกออก มั่นใจ
มั่นใจ
คิดว่าได้แยกได้จ้า
ชิมแล้วนะครับ หวานหวานหน่อยแต่ว่าไม่ค่อยซ่าอะโคคาโคล่าก่อน กินเอสค่ะอะโคคาโคล่าก่อน
ก็หวานไง ซ่าสดชื่น เอ็ด
มันไม่ซ่า แล้วมันก็รสชาติแปลกๆไม่ใช่เป๊ปซี่แน่นอน เพราะกูชอบเป๊ปซี่ น่าจะเป็นบิ๊ก
เคยกินบิ๊กเหรอ
ไม่เคย เพราะกูรู้สึกว่ามันเป็นแปลก
ซ่าเหมือนเป๊ปซี่
ไม่ค่อยหวานมากเท่าไหร่ น่าจะเป็นเป๊ปซี่ซีโร่
เป๊ปซี่หรือเปล่า มันหวานหวานอะเป๊ปซี่หรือโค้กอะมันเป็นเป๊ปซี่อะ
เป๊ปซี่
เออ
แต่ตัวเองชอบเป๊ปซี่
เออ
แล้วมั่นใจว่าเป็นเป๊ปซี่
ไม่มั่นใจ
กินก่อนก็ได้
เป๊ปซี่
เหมือนอันแรกเลยอ่ะ
มันคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าอันแรกมันจะแบบซ่ากว่าอันที่สองมันจะจืดเป๊ปซี่
เมื่อกี้กับเป๊ปซี่อันสองกับเป๊ปซี่เหรอ
โอ้ <laughs> โค้กเหรอไม่น่าใช่นะโค้กครับ
อันนี้ เริ่มคุ้นน่าจะ เอาเอสดีกว่า
เอ๊ะเพราะว่าอะไรรสชาติเป็นยังไง
เพราะกูเดา
ขอรสชาติหน่อยดิบอกว่ามีทฤษฎีอะไรไหมมายืนยันอ่ะ
มันก็เหมือนกันอะมันซ่าเอามันซ่ากว่าเนี้ย
แต่อันเนี้ยชัดเจน ยังไงก็ต้องเป็นเป๊ปซี่ไหม
มันเหมือนกันนะ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นเป๊ปซี่
อืมอืมอืมโค้กเคยกินโค้กแล้วก็ชอบกินโค้กอยู่หน่อยแบบ
ชอบที่สุด
กินโค้กบ่อยบ่อยที่สุดแล้ว
เก่งนะเนี่ย
ถูกปะถูกปะแยกได้จ้า
อันนี้น่าจะเป็นเอสเอสมันออกหวานหวานนะหวานหวานกว่าเพื่อนเลย
อืม เอออันนี้แปลกกว่าเพื่อนเลยมันจะแบบมันจะเข้มเข้มขึ้นมานิดนึงอ่ะจะบอกว่าไม่ได้กินแบบบิ๊กโคล่ามานานมากแล้วแล้วก็จำรสมันไม่ได้
คิดว่าเป็นบิ๊กเหรอ
ไม่รู้ว่าบิ๊กมั้ง
วิเก่งอะ
โอ้ย <laughs> อันนี้บิ๊กมันหวานเออหวานแบบหวานแบบเขาบิ๊กกูจำได้ว่ารสชาติมันกูไม่ชอบอ่ะเออเออเขาไม่ชอบ
ไม่ทัน
<laughs> เต้นแหละ ปกติเป็นคนเรียบร้อย
เฮ้ยอันนี้ไม่เหมือนแหละ
ก็เป๊ปซี่
อันนี้ เป๊ปซี่ซีโร่ มันจะไม่เหมือนเป๊ปซี่ <laughs> ไม่มีน้ำตาล <laughs> เฮ้ยรสชาติมันจะไม่ค่อยอร่อยอ่ะเออ เฮ้ยหรือว่านี่วะ
อันนี้เปรี้ยวๆปะ
บูดเหรอ
<laughs> น่าจะเป๊ปซี่ซีโร่ไม่รู้มันแปลก
มันแปลกก็เลยเป็นเป๊ปซี่
กูไม่เคยกิน
บิ๊ก
โค้กมันมีความหวานใช่ไหม ก็หวานกว่าเนี่ยหวานกว่าเนี่ย
หวานกว่ารสอื่นๆเลยใช่ไหม
เอ้ยทำไมอะผิดเหรอ
อันนี้น่าจะเป็นบิ๊ก เดาเอา
ปกติเคยกินบิ๊กไหม
<laughs> ไม่ไม่ไม่
อันนี้โค้กซีโร่
เพราะว่า
แต่มันไม่มีนะ
มัน
เป็นเป๊ปซี่ซีโร่
เอาเหรอ โอเค อ่ะใหม่นะเป๊ปซี่ซีโร่เหรอ เป๊ปซี่ค่ะเป๊ปซี่ซีโร่มันจะมีรสที่แปลกไปจาก
เพราะว่า
ตัวอื่นอะ
อันนี้น่าจะ
มึงน่าจะทุกอันเลย
ไม่เป๊ปซี่ก็โค้กโค้กก่อนแล้วกัน
ซีโร่
อันเนี้ยไม่มีน้ำตาลก่อน ซีโร่ ไม่หวาน อันไหนอ่ะสองอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้เอสกินเอสค่ะ อันนี้เอส
เฮ้ยเปลี่ยน อันเนี้ย zero อะไรอย่างนั้นอันเนี้ย zero
อันสุดท้ายเหลืออะไรนะ
เป๊ปซี่ zero
น่าจะเป็นอันนี้แหละ
เพราะว่า
มันเหลืออันสุดท้าย
แปลกอ่ะอันเนี้ยเหมือนอันนี้เลยอ่ะ งั้นเอาอันนี้เป็นโค้ก
อืม <laughs> ไม่รู้อะ
เมื่อกี้นี้บอกว่ามั่นใจ
ไม่มั่นใจแล้ว มันจืดจืด มันไม่ค่อยหวานแล้วก็ไม่ค่อยซ่าเอส
นี้ เป๊ปซี่ <laughs> กูสับสนรสแล้วอะ เอส โค้ก บิ๊กเป๊ปซี่ซีโร่อันนี้เป็นเป๊ปซี่อันนี้เป็นโค้กโอเค
Zero บิ๊กโค้กเป๊ปซี่เอส
โคคาโคล่าเป๊ปซี่เอส อันนี้ซีโร่บิ๊ก ถูกไหม
บิ๊กโค้กเป๊ปซี่ซีโร่เป๊ปซี่โค้กเอ้ยเอาแล้วเอสอยู่ไหน อ่ะเอาเปลี่ยนใจอันนี้เป็นเอสบิ๊กเป็นเป๊ปซี่ซีโร่เป๊ปซี่โค้ก
บิ๊ก โค้กเอสอีหยังนะ อันนี้เป๊ปซี่ซีโร่อันนี้เป๊ปซี่ธรรมดา
อันนี้เป๊ปซี่โค้ก เออ
ไม่ต้องจริงจังขนาดนั้นก็ได้มึงเล่นเกมเฉย
บิ๊กอะเป๊ปซี่ซีโร่แล้วก็เอส
มั่นใจในคำตอบแค่ไหนคะ
50/50%อะ
คิดว่า5เนี่ยถูกเท่าไหร่คะแนน
น่าจะ2/5
มั่นใจไหนสุดอะ
อันนี้ไหมเป็นบิ๊กครับ
โอเคหลับตาได้ค่ะเราจะมาเฉลยผลกัน เฉลย ผิด เฉล เลยค่ะ
เว้ยกูว่าแล้วว่าอะไรรู้ไหมเพราะบนกล่องมันมีแป้ง
คิดว่าตัวเองถูกเท่าไหร่
คิดว่าผิดหมดเลยเพราะกูว่ารสชาติเหมือนกัน
เฉลยก็คือ มึงชอบเป๊ปซี่ใช่ไหมที่แรก
ใช่
อ่ะแล้วเป๊ปซี่มึงคิดว่าอันไหนนะ
อันแรก
อ๋อโอเคเฉลยคือ
เสียงดังมาก
ผิดนะครับ โอเคเฉลย
โอ้ย
กินไม่น่าได้เลย
มันมาจ้า
มาเอาป้ายมา
นะครับ ได้เฉลย
ผิดแค่
อุ้ยอันนี้ใช่ไหมที่สลับกันอะเอาอีเหี้ยทำไมกูไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยวะเนี่ย
พี่บอกชอบอะไรนะ
เอ้ยกูชอบกินโค้ก
แล้วมึงก็ผิด
เออ
อ๋ออันนี้เอสเหรอวะ
แต่ที่เหลืออ่ะไอ้บิ๊กเป๊ปซี่ซีโร่ไทยถูก ใช่อันแรกถูก
อันแรกถูกแล้วก็อันนี้ถูกหรือเปล่า
อันสุดท้าย ไม่อันนั้นผิดอันสุดท้ายถูกอันแรกถูก
อันสุดท้ายอันแรกถูก ก็ถือว่าเก่งอยู่นะ
หมดเลย
ใช่กินสลับกัน
ไอเนี่ยโค้กมากเขาถ่ายนี่โค้กไม่ใช่เหรอไม่ใช่เขาถ่ายนี่โค้ก
ไม่ อันสุดท้ายคือซีโร่อันที่สอง
ถูกแค่บิ๊กแล้วคือบอกว่าไม่ได้กินบิ๊กมานานมากแปลกสุดแล้วแต่ที่เหลือคือแบบเดาไม่ออกเลยว่าคืออะไรเป็นอะไรไหนแม่เจ้าแม่เอสโคคาโคล่าเต็มที่อันแรกอ่ะ
เออแต่อันนี้ถูก
แล้วคือ ถูกบิ๊กถูกเอ้ยไม่ใช่อันนั้นอ่ะ
อันนี้ถูกสองอันนี้ถูก
อ้าวก็สาม
งั้นถูกสามอัน
เออ
3 คะแนนนะครับ
อ๋อเอสมันเหมือนกันนะมันแบบมันไม่ต่างกันเลยอ่ะ ไม่เคยกินซีโร่เลยไม่เคยกินซีโร่กับบิ๊กใช่
แล้วยังคิดว่ายากอยู่หรือเปล่า
ยาก
ยาก
ยากคือแบบรู้ว่ามันคืออะไรอยู่แล้วอะแล้วพอเรากินอะแยกไม่ออกอะหรือเป็นคนที่แบบลิ้นจระเข้เหรอปกติกินอะไรไม่ค่อยรับรสนะ
ก็ยากนะคะ เพราะปกติก็กินเป๊ปซี่อ่ะจะไม่ชอบกินเอสแต่ทำไมคิดว่าเอสเป็นเป๊ปซี่ก็ไม่รู้
ยากพอสมควรนะคะเพราะว่ามันแบบรสชาติมันก็คล้ายๆกัน มันจะแบบมันจะต่างกันพวกความซ่ากับ ความหวาน
ไม่ยาก
ยังไม่ยาก ทำไมถึงสลับกัน
เออ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรายการเป็น EP 1 ของเรานะคะฝากให้ทุกคนกดไลค์และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะถ้าใครอยากให้ทำ challenge หรือว่าทายอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะบ๊ายบาย